3 เคล็ดลับหาเงินแสนต่อเดือนโดยไม่ต้องออกจากบ้าน ถ้าคุณอยากหารายได้เสริม อยากมีรายได้เพิ่ม แต่คุณไม่มีเวลาว่างขนาดนั้น ไม่อยากเดินทาง อยากทำงานน้อยๆ แต่มีรายได้ที่มากพอ ผมมีวิธี วิธีนี้ช่วยให้ผมจากพนักงานประจำที่ไม่ค่อยมีเวลา กลายมาเป็นคุณพ่อ full time ที่มีเวลาสร้างความทรงจำให้กับลูก วิธีที่ว่านี่คือการทำธุรกิจบน Amazon ผ่านออนไลน์ ทำงานที่บ้านขอแค่คุณมีคอมพิวเตอร์กับอินเทอร์เน็ตก็เพียงพอแล้ว ใช้เวลาต่อวันไม่นาน ถ้าคุณฟังคลิปนี้จบ ผมสัญญาว่าคุณสามารถมีไลฟ์สไตล์แบบผมได้ เพียงแค่คุณตั้งใจและลงมือทำอย่างจริงจัง คุณคิดว่าถ้าคุณทำงานที่ไหนก็ได้ ใช้เวลาน้อยลงแต่มีเงินมากขึ้น มันจะส่งผลอย่างไรกับชีวิตคุณ คุณจะใช้เวลาที่เหลือไปทำอะไร ใช้กับใคร คุณลองนึกภาพดูสิครับว่าคุณจะมีความสุขขนาดไหน ชีวิตคุณเลือกได้นะครับ ว่าคุณจะเลือกมีชีวิตที่เหนื่อยแบบไม่มีเวลาเหมือนเดิม หรือว่าจะเริ่มสร้างชีวิตใหม่ที่ง่ายกว่าเดิมไปด้วยกัน ตั้งใจฟังให้จบนะครับ 3 เคล็ดลับที่ผมจะบอกคุณนั่นก็คือ เคล็ดลับที่ 1 ขายสินค้าออนไลน์ผ่านตลาด Amazon คุณคิดว่าการหารายได้ผ่านออนไลน์ต้องสร้างตัวตน ต้องทำช่อง ต้องมีผู้ติดตามเยอะๆก่อนถึงจะขายได้ ต้องนั่งยิง ad ตอบลูกค้าเอง แพ็คของเอง ส่งของเอง ขายสินค้าราคาถูกเพื่อให้คนมาซื้อเยอะๆ ใครกำลังคิดแบบนี้อยู่บ้างครับ ถ้าผมจะบอกว่าคุณไม่ต้องทำแบบนั้น คุณสามารถหารายได้ได้ทันทีตั้งแต่คุณเริ่มทำออนไลน์ โดยไม่ต้องมีเพจ ไม่ต้องมีผู้ติดตาม และที่สำคัญนะครับ ไม่ต้องขายของถูก แถมขายให้กับคนได้ทั่วโลก คุณคิดว่ามันจะดีแค่ไหนกันครับ เพราะ Amazon เป็นแพลตฟอร์มที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าเล็กหรือเจ้าใหญ่ คุณก็สามารถขายของบน Amazon ได้ เพียงแค่คุณสมัครสมาชิกและทำตามกฎระเบียบของเขา คุณก็สามารถเริ่มต้นขายของได้ทันที และทาง Amazon นะครับ ยังมีระบบที่เรียกว่า Fulfillment by Amazon หรือที่เราเรียกย่อๆว่า FBA ระบบนี้นะครับจะจัดการคำสั่งซื้อให้คุณนะครับ ทั้งแพ็คของส่งของให้ลูกค้าของคุณ โดยที่คุณไม่ต้องทำเอง นั่นทำให้คุณมีเวลาเหลือ เอาเวลาไปใช้ชีวิตได้ตามที่คุณต้องการครับ คุณเริ่มเห็นโอกาสจาก Amazon หรือยังครับ แต่บางคนนะครับก็ยังกังวลบางอย่าง นั่นก็คือเคล็ดลับที่ 2 ของผม ไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษก็ทำ Amazon ได้ พอผมบอกว่าขายของบน Amazon ขายให้คนทั้งโลก คุณก็คงตั้งคำถามว่า อ้าว ฉันไม่เก่งภาษา ฉันก็ขายของไม่ได้สิ อย่างนี้ฉันก็อดมีรายได้กับ Amazon ใช่ไหม ถ้าผมจะบอกว่าผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้น ผมก็ยังขายได้ คุณจะเชื่อไหม ขอแค่คุณนะครับพออ่านออกได้นะครับ และเราใช้นะครับโปรแกรมแปลภาษาอย่าง Google Translate นะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ ซึ่งผมก็ใช้วิธีนี้นะครับตั้งแต่เริ่มขายบน Amazon และยิ่งตอนนี้นะครับมี AI ให้ใช้ฟรีๆ โอ้ผมบอกเลยครับ ตอนนี้สบายขึ้นมากเลย สำนวนเนี่ยเหมือนเจ้าของภาษาเลย ตอนนี้นะครับคุณคงเข้าใจแล้วว่าใครก็สามารถขายของบน Amazon ได้ แต่เดี๋ยวคุณก็มีปัญหาข้อกังวลอีกเรื่องนึงนั่นแหละ นั่นก็คือขายอะไรดีล่ะ ปัญหาสุดคลาสสิกของคนขายของเลยใช่ไหมครับ งั้นฟังต่อให้จบนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคำตอบให้ นั่นก็คือเคล็ดลับที่3ของผม เราต้องขายสินค้าที่ขายดีและขายง่าย เมื่อคุณมาขายสินค้าบน Amazon นะครับ คุณก็ต้องเริ่มสต็อกสินค้านะครับ คุณก็คงคิดว่า อ้าว แล้วใครจะมาซื้อเราล่ะ เราจะขายออกไหม เราจะขายยังไงดี จะมีคนมาซื้อของเราจริงๆเหรอ จากประสบการณ์ขายของบน Amazon ของผมกว่า 7 ปีนะครับ ผมเห็นด้วยกับคุณเลยครับ ไม่ใช่ว่าสินค้าทุกชิ้นจะขายได้นะครับ ผมก็เจอมาแล้ว ดังนั้นนะครับ เราต้องรู้วิธีนะครับที่จะหาสินค้าที่ขายดีแล้วก็ขายง่ายเพื่อเอามาขาย ผมมีเรื่องเล่าให้ฟังครับ สินค้าตัวแรกของผมนะครับ คือปลอกคอหมา ตอนนั้นนะครับ ผมเห็นใครๆก็ขายบน Amazon ผมก็คิดว่าถ้าผมเอามาขายก็น่าจะขายได้ด้วย เปล่าเลยครับ เจอความจริงอันโหดร้าย ขายไม่ออกครับ เจ๊ง ก็สินค้าเหมือนๆกันนะครับ คนขายก็เยอะแยะไปหมด แถมราคาถูกกว่าผมอีก แล้วรีวิวแต่ละเจ้านะ โอ้โห แน่นเปรี้ย นั่นแหละครับ ทำให้ผมเจอความลับว่าถ้าเราจะขาย เราต้องขายสินค้าเฉพาะทางเฉพาะกลุ่มไปเลย มันเลยทำให้ผมเจอสินค้าขายดีแล้วก็ขายง่าย ทำเงินหมื่นเงินแสนให้ผมมาแล้ว คุณอาจจะสงสัยต่อไปว่า อ้าว แล้วเราจะหาสินค้าแบบนี้มาขายยังไง มาครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู สินค้าตัวนี้ของผมขายบน amazon.com 30 วันขายได้1,000 กว่าเหรียญ ก็ตกวันละ1,000 กว่าบาท ผมหาของแบบนี้มาขายยังไงเหรอครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ เริ่มจากเข้าเว็บ amazon.com จากนั้นเปลี่ยนที่จัดส่งให้เป็นที่อเมริกานะครับ นี่เลย 1001 แล้วไปที่นี่กดที่ 3 ขีด ไปที่ trending แล้วไปที่นี่ครับ new release หมวดนี้นะครับเป็นสินค้าใหม่มาแรง ผมชอบมาก เพราะสินค้าที่มาใหม่การแข่งขันมักจะไม่สูง หลังจากนั้นนะครับ เลือกหมวดหมู่ที่สนใจ และไปดูที่นี่นะครับจำนวนรีวิวของสินค้าตรงรูปดาวนี่แหละ เอาที่ต่ำกว่า 300 นะครับ ยิ่งน้อยยิ่งดี เพราะว่าถ้ารีวิวน้อยๆครับ แสดงว่าขายได้ไม่นาน การแข่งขันไม่น่าจะสูง เราน่าจะพอเข้าไปสู้ได้ พอเลือกสินค้าได้แล้วนะครับ ก็เอา keyword สินค้านั้นไปหาที่ search bar อีกที เพื่อดูการแข่งขันของทั้งตลาดเลย แล้วก็ไล่ดูเลยนะครับ ถ้าในตลาดนะ มีแต่สินค้าที่มีรีวิวน้อยๆนะ ยิ่งหลายเจ้ายิ่งดี แสดงว่าการแข่งขันในตลาดนี้ยังไม่สูง ถ้าผมเจอสินค้าแบบนี้นะครับ ผมจะเอามาขาย เพราะมีโอกาสที่เราจะขายดีและก็ขายง่าย เมื่อคุณทำตามที่ผมสอนนะครับ คุณก็จะเจอสินค้าที่ขายดีและก็ขายง่ายครับ คุณเริ่มเห็นโอกาสแล้วใช่ไหมครับ เพราะนี่คือโอกาสที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไป แต่คุณโชคดีมากนะครับที่ตัดสินใจมาลุยกับโอกาสนี้ แต่ปัญหาอีกข้อที่คุณเองก็น่าจะสังเกตเห็นได้ นั่นก็คือสินค้าบน Amazon นะครับมีเป็นหมื่นๆชิ้นเลย ถ้าคุณต้องมาดูทีละตัวทีละตัวทีละตัวตามที่ผมสอนเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนกว่าคุณจะเจอสินค้าที่ขายดีแล้วก็ขายง่าย ถึงตอนนั้นนะครับคนอื่นก็อาจจะชิงขายตัดหน้าคุณไปแล้ว คุณทั้งเสียโอกาสเสียทั้งรายได้ และอีกปัญหาหนึ่งนะครับ นั่นก็คือคุณไม่รู้ยอดขายที่แท้จริงของสินค้าตัวนั้น บ่อยครั้งนะครับที่สินค้าตัวนั้นนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ในหมวด best seller นะครับ แต่อยู่ในหมวดหมู่ย่อยที่ลึกๆๆๆๆไปนะครับ สินค้าตัวนั้นนะครับมันขายง่ายก็จริงนะครับ แต่ว่ามันขายไม่ดีเลย นั่นก็เพราะตอนที่คุณเลือกสินค้าตัวนี้ครับ คุณไม่รู้ยอดขายที่แท้จริง คุณก็เลยพลาดเอามาขาย ปัญหาแบบนี้นะครับผมก็เคยเจอมาก่อน จนผมได้มาพบโปรแกรมลับเฉพาะตัวหนึ่ง ด้วยโปรแกรมตัวนี้นะครับสามารถหารายชื่อสินค้าขายดีได้ภายในไม่กี่คลิกไม่ถึง3นาที และรู้ยอดขายที่แท้จริงของสินค้าทุกตัว มันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราประหยัดเวลา 30 วันในการหาสินค้าขายดี ซึ่งก็ไม่รู้ว่าหลังบ้านน่ะมันขายดีจริง ๆ หรือเปล่า เปลี่ยนไปรู้ทั้งหมดภายใน 3 นาที เป็นคุณจะเลือกอะไรครับ ผมเสียดายมาก ถ้าผมรู้เร็วกว่านี้ก็คงไม่เสียเวลาไปหลายปี ซึ่งผมนะครับจะมาเปิดเผยวิธีใช้โปรแกรมตัวนั้นให้กับคุณในคอร์ส Amazon Niche Product 17 ขั้นตอนหาสินค้าขายดีบน Amazon โดยไม่ต้องพึ่งดวง คอร์สนี้นะครับผ่านการพิสูจน์มาแล้วจากผลลัพธ์ที่ทำจริง เจ็บจริง ขาดทุนจริง แล้วก็ได้กำไรจริง และคอร์สนี้นะครับไม่ได้สอนคุณแค่ความรู้นะครับ แต่ว่าเป็นสูตรให้คุณเดินตามได้เลย คอร์สนี้จะช่วยประหยัดเวลาลองผิดลองถูกให้คุณไปถึง 7 ปี และไม่ต้องนำเงินไปโยนทิ้งเหมือนกับผมในตอนแรกๆ โดยหัวใจสำคัญนะครับ ผมจะแนะนำวิธีใช้โปรแกรมลับเฉพาะตัวนี้ให้คุณแบบ step by step เพื่อใช้หาสินค้าทำเงินบน Amazon ช่วยให้คุณเจอสินค้าขายดีแล้วก็ขายง่าย โดยที่คุณจะหาเรียนจากที่ไหนในไทยไม่ได้อย่างแน่นอน อีกทั้งนะครับ ผมจะสอนเนื้อหาเพิ่มเติมให้คุณนะครับ เพื่อให้คุณใช้ไปต่อยอดในการหาผู้ผลิตสินค้าที่ดี ให้ผลิตสินค้าในฝันให้กับคุณ ไม่โดนหลอก ไม่โดนโกง ไม่โดนโกงราคา และเป็นผู้ผลิตที่ไว้ใจได้ ลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณพลาดไปเจอผู้ผลิตที่แย่ คุณจะเสียเงินไปกับสินค้ามากมายขนาดไหน สินค้าของคุณที่ได้มาไม่มีคุณภาพ ขายไม่ได้ คุณก็ต้องทิ้งมันไป หมดเงินไปเป็นหมื่นเป็นแสนไม่ได้อะไรกลับมาเลย เจ็บตัวฟรีๆ คุณคิดว่าคุณจะโชคดีกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะหาเจอผู้ผลิตสินค้าที่ดี จากผู้ผลิตที่มีอยู่หลายร้อยหลายพันในตลาด คุณจะรู้ได้อย่างไร คุณจะโชคดีแบบนั้นไหม คุณอยากจะเสี่ยงกับโชคชะตาหรือเปล่า นอกจากสูตรการใช้โปรแกรมเพื่อหาสินค้าขายดีแล้ว คุณจะได้รับชุดความรู้พิเศษที่จะช่วยคุณทำเงินได้มากขึ้น ง่ายขึ้น แบบครบจบในที่เดียว เช่น ขั้นตอนหาสินค้าขายดีที่ลูกค้าชอบและขายง่าย เลิกมโนรู้ลึกข้อมูลสินค้าด้วย Product Database ขายง่ายขึ้นด้วยการปรับปรุงและสร้างความแตกต่าง 3 สิ่งที่ต้องทำถ้าไม่อยากปวดหัวกับด้านกฎหมาย 13 คุณสมบัติสินค้าที่ง่ายต่อการผลิตนำเข้าและขาย คัดเลือกสินค้าอย่างไรให้ขายง่ายไร้อุปสรรค 6 ขั้นตอนการหาผู้ผลิตสินค้าที่ดี 7 ข้อบ่งชี้ซัพพลายเออร์ที่ดีไม่ต้องโดนหลอก นี่คือส่วนหนึ่งจากทั้งหมด 17 ขั้นตอนที่คุณจะได้รับในคอร์สนี้ ตอนนี้นะครับผมเป็นคุณพ่อ full time ครับ ผมใช้เวลาว่างจากการเลี้ยงลูกมาทำธุรกิจบน Amazon การทำธุรกิจบนตลาด Amazon นะครับทำให้ผมมีอิสระทางเวลา ทำให้ผมสามารถไปรับไปส่งลูกไปโรงเรียนได้ ไปเที่ยววันธรรมดาได้ สามารถใช้เวลากับครอบครัวได้ตามที่ต้องการ แล้วคุณล่ะ อยากใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการหรือเปล่า ลองนึกภาพดูนะครับว่าคุณจะใช้มันไปกับใคร ใช้ทำอะไร ตอนนั้นคุณจะมีความรู้สึกดีขนาดไหน เมื่อความรู้ทั้งหมดนี้นะครับ สามารถสร้างผลลัพธ์แบบนั้นให้คุณได้ คุณคิดว่ามันควรเท่าไหร่ครับ ราคาคอร์สออนไลน์ Amazon Niche Product 17 ขั้นตอนหาสินค้าขายดีบน Amazon โดยไม่ต้องพึ่งดวง เรียนออนไลน์ทบทวนได้ตลอดชีพ พร้อมอัปเดตเนื้อหาที่เกี่ยวข้อง เรียนที่ไหนก็ได้ไม่มีวันลบ สะดวกสมัครปุ๊บ เข้าเรียนได้ทันที ราคาเต็มนะครับอยู่ที่ 2,990 บาท แต่สำหรับคุณนะครับที่ดูถึงตอนนี้แปลว่าคุณสนใจจริงๆ ผมอยากให้คุณได้ไปในราคาที่ประหยัดกว่านั้น เฉพาะในคลิปนี้นะครับ ค่าลงทะเบียนอยู่ที่ 990 บาท พิเศษก่อนสิ้นเดือนนี้เท่านั้น แต่พิเศษมากขึ้นไปอีกนะครับ ผมมีโบนัสให้คุณอีก 4 ชิ้น มูลค่า 590 บาท ฟรีไปเลยทันที 1. Checklist สินค้าขายดี ไม่ต้องเสียเวลาหาเองทำตามนี้ 2. เทมเพลตการคิดกำไร แค่คุณกรอกข้อมูลก็รู้เลยว่ากำไรเท่าไหร่ 3. เทมเพลตการเปรียบเทียบซัพพลายเออร์ เจ้าไหนดี เจ้าไหนเด็ด เทียบกันให้เห็นชัดๆ 4. เทมเพลตการติดต่อซัพพลายเออร์ ด้วยเทมเพลตนี้คุณจะคุยกับซัพพลายเออร์อย่างมืออาชีพ คอร์สของผมการันตีผลนะครับ เรียนแล้วไม่พอใจไม่ชอบใจ ยินดีคืนเงินให้ทันทีภายใน 30 วัน ดังนั้นนะครับ คุณไม่มีอะไรต้องเสียเลย หากคุณเรียนแล้วไม่ดีอย่างที่คุณคาดหวังก็มารับเงินคืนไปได้เลย แต่ในทางกลับกันมันสามารถสร้างโอกาสให้คุณมีชีวิตตามที่คุณต้องการได้ คุณคิดว่าราคานี้คุ้มกับสิ่งที่คุณจะได้รับไหมครับ หากคุณสนใจนะครับให้แอดไลน์มาที่ @dadauto ทักแชทไปนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า A1 เพื่อสมัครได้ทันที ถ้าไม่อยากกำเงินไปทิ้งกับสินค้าที่ไม่ใช่ มาให้คอร์สนี้เป็นทางลัดเป็นสูตรให้คุณเดินตาม ช่วยให้คุณเจอสินค้าขายดีขายง่าย ไว้ทำเงินหมื่นเงินแสนให้กับคุณนะครับ